ในวันนี้ผมตื่นขึ้นมาเหมือนกับเช้าที่สดใสเหมือนทุกวัน ล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวเล่นกับหมา และกำลังจะออกไปทำธุระแต่ผมก็ได้สังเกตเห็น บางอย่างที่ผิดปกติ โอ้อะไรวะเนี่ย จริงๆนะทุกคนมันรูปทรงเหมือนพีระมิดเลยพื้นผิวเนี่ยมันเป็นสีพีระมิดยาวขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมเดี๋ยวลองมาดูด้านนี้อุ้ย พี่แม่บอสพี่ก๊อตมากระลอยเปิดมีใครอยู่ในพีระมิดนี้หรือเปล่าตอบหน่อย เฮ้ยถ้าไม่ตอบพังเข้าไปนะเว้ย ถือว่าเตือนแล้วนะเมื่อมีพีระมิดปริศนาเกิดขึ้นไอโอจะไปพิสูจน์เดี๋ยวนี้ Yes Yeah Yeah หรือว่ามันไม่มีคนอยู่ในนี้วะ ผมจะลองเข้าไปถามเพื่อนๆของผมที่อยู่ในสตูดิโอนะครับว่าเขาได้สร้างพีระมิดนี้ขึ้นมาหรือเปล่าแต่ในอีกมุมหนึ่งผมกำลังสงสัยว่าไอ้พีระมิดนี้เนี่ยมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นพอมันใหญ่การที่มันสร้างแบบนี้โดยที่ไม่บอกอะไรผมเลยเนี่ยผมมองว่ามันน่าบ่นนะทุกคน get ไหมคือจะทำอะไรมันต้องบอกกันนิดนึงไม่ใช่แบบอยากจะมาสร้างอะไรสร้างเลยแค่บอกถ้าเดี๋ยวมาบอกไอ้พี่โออยากเล่นพีระมิดว่ะอยากเล่นแบบมัมมี่เล่นด้วยกันว่ะเราก็จะแบบพร้อมที่จะเล่นเป็นมัมมี่ให้แต่นี่มันสร้างมา แบบนี้เนี่ย แล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งเร็วขนาดนั้นอ่ะจะเล่นเป็นมัมมี่ไม่ใช่เลยอ่ะ ไป ไป ไปอย่าอยู่กูไป ไป อย่ามาอยู่กับผมไป ไม่มีอะไรหรอก โอ้ยยังอยู่อยู่เลย ทุกคนตอนนี้เราติดอยู่ในโกดังนะครับด้านนอกมีมัมมี่แล้วผมไม่รู้ว่ามัมมี่มันมีพลังกำลังเยอะขนาดไหนแล้วมันอาจจะจับผม ไม่มีใครมาช่วยเราได้เราต้องช่วยตัวเองที่นี่คือโกดังเก็บของของเราเวลาเราไปผจญภัยอาวุธต่างๆของที่ประดิษฐ์เราจะมาเก็บไว้ในโกดังนี้และผมคิดว่าถึงเวลานี้มันจะมีประโยชน์ในการเอาชีวิตรอดของผมจากมัมมี่ตรงนี้เรามีอาวุธเยอะมากมายแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าซอมบี้หรือมัมมี่มันจะแพ้อาวุธสงครามหรือเปล่าอ๋อ ผมคิดว่าคบเพลิงจะสามารถไล่มัมมี่ได้แต่ผมไม่มีที่จุดไฟโอเคตอนนี้เราต้องหาที่จุดไฟกันก่อนอันนี้มันกล่องชุดหมา
ชุดคอร์สภาษีชุดขอบคุณหน่วยงานชุดชีชูชีพคนของเล่น
ผมดันปวดตด โอเคไม่ครับทุกคน สำหรับคนที่แบบชอบผจญภัยผ่านหน้าจอนะครับผมไปเจอเกมเกมหนึ่งที่โคตรน่าสนใจมานั่นคือเกม Arena Breakout มันเป็นเกมยิงกันทางยุทธศาสตร์คุณภาพภาพกราฟิกระดับ Next Gen แนวยิงและปล้นชิงไอเทมกันเป็นเกมแนว FPS ที่สมจริงและตื่นเต้นที่สุดตั้งแต่มีมาในเกมมือถือเจิมพันสูงเงินรางวัลสูงผู้เล่นต้องเลือกอาวุธและอุปกรณ์อย่างรอบคอบถ้าชนะคุณจะรวยแต่ถ้าเกิดคุณแพ้คุณจะสูญเสียหมดทุกอย่าง <laughs> มีตัวเลือกฟังก์ชันการผลิตปืนนะครับทุกคนสามารถแต่งปืนของตัวเองนะครับตามรูปแบบที่ต้องการได้อย่างอิสระคือใครแต่งเท่ก็เท่ไปใครแต่งไม่เท่ก็ทำใจ <laughs> ทุกคนดูปืนแต่ละอันในเกมนะครับถูกออกแบบให้เหมือนจริงทั้งในเรื่องรูปลักษณะนะครับวิธีการยิงและการปรับแต่งที่สำคัญสามารถผสมและจับคู่ได้กว่า700รูปแบบและนำรูปแบบที่คุณเลือกไปใช้กับอาวุธได้กว่า10สล็อตเพื่อสร้างอาวุธที่เหมาะสมกับตัวเองได้มากที่สุดรูปแบบการเล่นนะครับมันจะมีความยืดหยุ่นเป็นอิสระนะครับจะลอบฆ่าศัตรูทั้งหมดก็ได้หรือจะเลือกหลบกระสุนทั้งหมดเพื่อเน้นการเอาตัวรอดก็ได้ผู้เล่นเนี่ยมีเสรีที่จะเลือกวิธีในการเล่นตามที่ต้องการจะต่อสู้หรือหนีเอาชีวิตรอดเพื่อขายของเน้นความรวยก็ได้จริงๆแล้วผมเล่นแล้วนะครับที่ช่องมิสเตอร์อูจุนทุกคนลองไปดูกันได้โคตรสนุกเลยกับเกม Arena Breakout ตอนนี้มีดาวน์โหลดเลยนะครับใน iOS และ Android ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นี้ได้เลยตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมสร้างคอนเทนต์ให้ผู้เล่นสามารถโพสต์รูปและวิดีโอเลือกทีมสีแดงหรือสีดำพร้อมติดแฮชแท็กทหารใหม่มีรางวัลรวมมูลค่ากว่า 150,000 บาทลองไปเล่นกันดูนะครับเพื่อนๆกับ Arena Breakout ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยกล่องเครื่องมือช่าง แล้วมีแท่งแมกนีเซียม มันจะได้เหรอ เฮ้ย โห โอ้โห ไม่อ๋อ โอเคเราจะใช้น้ำมันก๊าซจุดก่อนจุดก่อน แต่มัมมี่มันออกมาเวลากลางวันเป็นไปได้ไหมว่าตอนกลางคืนเราจะปลอดภัยกว่านี้ อุ้ยผมไม่กล้าเปิดว่ะ โอ้ย เราทำอะไรไม่ได้นะครับ บางทีผมจะต้องรอ ให้มันมืดก่อน ผมค่อยออกไปอาจจะปลอดภัยกว่าหรือไม่ก็รอให้เพื่อนผมกลับมาช่วยผมที่นี่ ผมตัดสินใจที่จะแคมป์อยู่ในโรงงานนี้ก่อนจนกว่ามันจะมืดเพราะว่าเดี๋ยวผมออกไปตอนนี้กองช้ำมัมมี่มันอาจจะเยอะมากขึ้นและโจมตีผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันจะไม่ปลอดภัยและไม่ใช่ไอเดียที่ดีที่เราจะออกไปตอนนี้รอให้มืดก่อนทำอะไรให้แยบยลผมต้องรอด เอาล่ะทุกคนตอนนี้มันมืดแล้วนะนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะใช้การนี้แล้วก็แมกนีเซียมในการก่อไฟคบเพลิงนะครับผมไม่รู้มันจะ work ไหมนะ ว่ามันจะ work หรือเปล่า กลัว ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ว้าว มาดิมัมมี่ เราจะไปกันอย่างระวังนะครับเพราะผมไม่รู้ว่ามัมมี่เนี่ยยังอยู่หรือเปล่า โอเค เมื่อกี้ตอนที่ผมกำลังนั่งอยู่ผมก็มีความคิดขึ้นมาว่าปกติแล้วในพีระมิดของจริงเนี่ยมันมีสมบัติที่ซ่อนอยู่พีระมิดที่มันอยู่หลังสตูดิโอผมก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะมีสมบัติอยู่ในนั้นผม ก็ต้องการเอาคืนโดยการจะไปขโมยสมบัติของพวกมันไปกันเถอะ ทุกคน ผมเข้ามาใกล้พีระมิดแล้ว ผมก็กลัวมันออกมาจากต้นไม้เลย ข้างบนปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยอยู่ใช่ไหมวะเฮ้ยเจ๊เอ๋เฮ้ยเจ๊ปะอันแน่ๆอย่านะมึง ไม่มีบริเวณโดยรอบเคลียร์ประตูเปิดอยู่ อ้าว แสดงว่ามัมมี่ไม่ได้กลับมาเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะอ๋อกบ เฮ้ย ผมจะวางไฟไว้ตรงนี้นะครับทุกคนเพราะความค่อนข้างที่จะหนาและป้องกันพวกมัมมี่ด้วยลงไปข้างล่างกัน โอ้ มีน้ำขังอยู่ด้านล่างแต่ปกติในพีระมิดเนี่ยมันจะมีอักขระถูกจารึกไว้ตามผนัง แต่ที่นี่ไม่มีนะครับผมเจอหลักฐานบางอย่างที่มัน KFC ไม่ใช่เหรอวะ จากร่องรอยดูเหมือนจะกินแล้วด้วยนะครับ เฮ้ยผมค้นพบอะไรบางอย่างตั้งแต่สมัยอียิปต์คนอียิปต์กิน KFC และตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัมมี่ที่มันไล่ผมตะกี้เนี่ยมันออกมาจากโลงศพนี้หรือเปล่า เฮ้ย นี่นะอุ้ยบันไดมันก็หักเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูผมคิดว่าสมบัติอาจจะอยู่ด้านบนนะตัวน่าจะขึ้นไปได้พอดีเป๊ะเป๊ะเลยน่าจะขึ้นมาเอ้ยเจ็บ โอ้ เอ้ยเจ็บไอ้จ้าเอ้ยเจ็บโอ้มันก็ไม่ได้เป็นนะไอ้จ้า อุ้ยตัวน่าจะขึ้นไปได้พอดีเป๊ะเป๊ะ เราขึ้นไปได้แล้ว โอ้ยมันจะถล่ม ว้าว นี่คือยอดบนสุดของพีระมิดเฮ้ย นี่ไงที่ผมบอกที่มันมีการจารึกไว้ในพีระมิดมันจะมีการจารึกนี่ไง อนุเบสเป็นไปได้ไหมว่านี่คือฟันฟันแล้วก็อาฟงที่บอกว่านี่คือมาเฟียแล้วก็น้องฟวง <laughs> เราลองมาเรียบเรียงไทม์ไลน์ก่อนนี่คือฟาโรห์ปกครองมวลมนุษย์โลกนี่คือมัมมี่ ด้วยใช้ภาษาอะไรไม่รู้ผมแปลไม่ออกนะครับ และเหนือจากนั้นคือมีเทพหมา2ตัวมีสัญลักษณ์คล้ายๆอินทรีเป็นปีกและนี่คือพีระมิดดวงตาสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเดี๋ยวว่าผมมั่ว <laughs> และนี่คือสมบัติที่ผมตามหาทุกคนดูนี่สิ เฮ้ย มันมีสมบัติจริงๆเฮ้ย โอเคเว้ย โอ้โห โลหะของจริง เรารวยแล้วในที่สุดเราก็จะมีเงินเพื่อขยายสตูดิโอของพวกเรา และนี่อะไรอ่ะเชียร์บอกนะว่านี่คืออาวุธของทวยเทพ นี่มันสัญลักษณ์ของบาโฟเมตเทพอสูร มีงูเห่าแสดงว่ามันต้องมีชุดอยู่ผ้าคลุมนี้เอาไว้คลุมตรงเอว
ส่วนตรงนี้คือปลอกแขนปลอกแขนคืออันนี้ เสื้อหมวก แถวๆนี้ เฮ้ย นี่มันชุดอนุบิสนี่หว่า
ต้องมีชุดผู้หญิงอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ทุกคนดูสัญลักษณ์ตรงนี้มันเชื่อมโยงกันครับเชื่อมโยงกับหัวของคอปป้าที่อยู่ตรงนี้ เป็นงูเหมือนกันนั่นแสดงว่านี่คือสัญลักษณ์ของฟาโรห์หรือเปล่า จริงด้วยนี่คือหมวกของมันโอเคเดี๋ยวผมจะลองแต่งตัวเป็นทวยเทพของที่นี่ดู ผมจะกลายเป็นเทพแล้ว ข้ามีนามว่าฟาโรห์อูจุน จง <laughs> ดูหมวกของข้าอาวุธทั้งหมดเนี่ยเอาไปแค่นี้เราก็รวยแล้วนะครับโอเคเราจะเอาไปขายกันเดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างก่อน แล้วหมดเฮ้ย มัมมี่มันกลับมาเหรอ เฮ้ย ชิบหายแล้ว เอามันก็ไม่เห็นบุกเข้ามานี่หว่าไม่เป็นไรครับเพื่อนๆยังไงพีระมิดนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่หลังสตูดิโอเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรออยู่ที่นี่ผมคิดว่าพี่เมย์เนี่ยสักพักหนึ่งมันจะนึกถึงผมและจะตามหาผมและจะมาเจอพีระมิดนี้และเปิดประตูออกมาคืนนี้ถ้าเกิดไม่มีใครมาช่วยผมคิดว่าผมสามารถนอนที่นี่ได้อยู่แล้วนะครับออกไม่ได้ก็ไม่ออกก็ไม่ออก บัดนี้ข้าคงต้องเข้านอนแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้หวังว่ายามตะวันรุ่งจะมีคนมาพบข้าโดยเร็ว ฝันดีอ้าว คุณนาย เยี่ยม ตอนนี้เช้าแล้วนะครับทุกคนครับยังไม่มีใครมาช่วยผมเลยอ่ะพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อากาศในพีระมิดมันค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับถ้าเกิดผมอยู่ในนี้ต่อไปผมคิดว่าผมอาจจะตายได้เลยนะเราจะหนีกันแล้ว นะ ชืบ โอเครวยเละรวยเละรวย เจี๊ยบยังไม่มีมัมมี่อยู่เลยนี่หว่าโอ้มันเยอะมาก มันเยอะมาก ทางไหนทางนี้ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินว้าย โคตรเยอะเลย เราต้องรีบขึ้น นี่คือเครื่องบินเอาล่ะ ลูกเครื่องล่ะงั้นเราต้องหนีแล้ว อย่าขึ้นมา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา แม่ แม่ จะไม่ขโมยแล้ว ฮะ มันว่าอะไรวะเจ้านายของข้า ใครเจ้านายมันวะ หรือว่ามันเป็นเพราะหมวกนี้วะเฮ้ยเจ๊ก ใช่ อ้าว ทั้งหมด จงยืนตรงขึ้นมา บุตรมัมมี่แห่งข้าแถวตั้ง เฮ้ย เดินตามข้ามาลูกน้องทั้งหลายเราจะบุกยึดเมืองสตูดิโอ HI-END หน้าบัดนี้ ได้เดินตามมา จงทำความเคารพแด่ข้า บุตรแห่งดวงอาทิตย์เราจะบุกยึดดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ใช่ไหม บุกเข้าไปเลย บุกเข้าไป เปิดดีๆสิสมุนของข้าโอเค เดินตรงไปบุกเข้าไป เจอใครเราจะจับทำมัมมี่ให้หมด
เล่นอะไรอ่ะ
ข้าไม่ได้เล่นข้ามีนามว่าฟาโลจูอุ่นจูอุ่น
อะไรไม่เล่นอย่างนี้ เอาหัวใหญ่ๆเลย
อยู่หน้าต่อเทพเจ้าเจ้ากล้าเหิมเกิมยังไงคุกเข่าลง
ไม่
คุกเข่าลง
เฮ้ย
จงศิโรราบต่อพลังของเทพเจ้าดวงอาทิตย์เจ้าเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจอ่ะ
จับมันไปทำมัมมี่ ไปเลยจับมันไว้ เจ้าจะต้องกลายเป็นลูกสมุนของข้า ตอนนี้ข้าเป็นฟาโรห์เต็มตัวแล้วมีหน้าสนมที่คอยพันให้ข้าและ เอาล่ะตอนนี้ข้าก็อยู่ในบัลลังก์ที่สูงที่สุดแล้ว แล้วก็จับพี่เมย์ไปทำมัมมี่เรียบร้อย ทหารเอกนำตัวมันออกมาสิโกงกำลังเรา โอ้โห มัมมี่เมย์หรือนี่
ใช่แล้ว
ทำไมเจ้าพูดชัดจัง
เอ้า
เอ้าเป็นไปได้ไหมว่ามันเพิ่งโดนพันเจ้าลองเปล่งเสียงสิ
ยังไม่ตายดี
อ๋อลองเปล่งเสียงสิ เฮ้ยลองเปล่งเสียงสิ เจ้ามัมมี่
ฮะ
บัดนี้เจ้าเป็นลูกสมุนของข้าใช่ไหม
ใช่
แม้เจ้าเป็นมัมมี่ไปแล้วนั้นแต่ก็ยังคงเป็นภาระของข้าจนวินาทีสุดท้ายหรือ เหตุใดเจ้าจึงไปพัน โอ้โห นั่นมันบัลลังก์ของข้าไปลากตัวมันลงมา
เจ้าไม่มีสิทธิ์มานั่งบัลลังก์ของฟาโรห์
ออกไป เอาล่ะข้าคิดว่าอย่างนี้สหายมัมมี่ จากที่เราจะยึดครอง Hi-End สตูดิโอเราจะยึดครองให้หมดโลกนี้เลยดีไหม
สนุกจังเลยอะ
เอาล่ะก่อนที่เราจะออกไปยึดครองโลกนี้เราต้องหากำลังพลที่ยิ่งใหญ่ก่อนเราจะเปลี่ยนคนในสตูดิโอ Hi-End เป็นมัมมี่ให้หมดดีหรือเปล่า
ชิบหายแล้วกู
นอกจากไอ้ภาระตัวนี้แล้วทำไมข้าต้องมีไอ้ตัวนี้อีก ทำไม
ดีใจ
แล้วประเด็นคือถ้าเกิดเราออกไปยึดครองโลกเราจะสู้มันยังไงมันแค่เดินมาดีดนิ้วขาเจ้าจะหักหรือเปล่ามัมมี่
ข้าวิ่งเร็วอยู่นะ ทำไมกูดูไม่เหมือนมัมมี่เลยวะ
โอเค ขาดพี่ก็กรีนแยกย้ายไปจับตัวมันไหมค่ะไปได้ ไป วันนี้ข้ามีมัมมี่ที่คอยทำอาหารให้ข้าแล้วมัมมี่ก็กรีนเจ้ามีประโยชน์มากทำสงครามตัวก็ใหญ่พุงก็ใหญ่ร่างกายแข็งแรงทำอาหารก็ได้แต่เจ้าก็อย่าน้อยใจไปอย่างน้อยเจ้าก็เป็นเก้าอี้ให้กับข้าได้
ผมไม่น่าภูมิใจหรอกแบบนี้
เจ้าไม่ภูมิใจที่เป็นลูกน้องข้าหรือ
ผมภูมิใจครับหัวหน้า
เมนูวันนี้มัมมี่ทำอะไรให้ข้ากินหรือ
Butter chicken ครับ
สบายสบายอาหารแนวอินเดียนะครับ
ใช่แล้ว
แม้เป็นมัมมี่ก็ยังไม่ทิ้งกลิ่นอายช่องรายการอาหารทำดีมากๆมีการชิมด้วยเอาล่ะข้าจะลองชิมดูซิ มันจะอร่อยหรือเปล่านะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไม่เป็นไร
เอาเหยียบสิ
อร่อยมากแต่ดูเหมือนว่าหมวกจะหนักไปนิดนึงนะข้าอาจจะวางหมวกไว้ตรงนี้ก็ได้นี่นา แต่มันก็จะไม่เท่นี่หว่า เอาล่ะข้าจะลองชิมอีกนิดนึงเมื่อกี้เผื่อมันฟุกอร่อย อ๋ออร่อยมาก เฮ้ย ถึงมันจะสวยแต่เวลากินอาหารก็ไม่จำเป็นต้องเท่นี่หว่า งั้นเราวางไว้ก่อนแล้วกันเอาล่ะสหายแล้วจะไปบุกยึดของโลกหลังจากที่ข้ากินอาหารเสร็จ ลืมไปว่าข้าถอดหมวก
เอาละรอบนี้ข้าจะเป็นผู้สืบสายเลือดคนต่อไป
ขอบคุณนักแสดงจากช่องบอสเยลโล่ช่องมากะลอง ช่องใครอ่ะอันเนี้ย
เฮ้ยแม่พี่
แม่พิงเหรอ ช่องก๊อตกรีน ช่องมิสเตอร์ปือ
มิสเตอร์ปืน
ว่าแต่เจ้าคือใคร
ผมแปะครับ
บอกนามของเจ้ามานะเจ้าคือใคร
ฮะใครวะ
ใครวะ
ไอ้แปะ ผมแปะครับผม
แล้วแป๊ะคือใครวะ โอ้ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย